สวัสดีครับ ผมช่างสำราญนะครับ จากโรงกลึงทรัพย์สำราญสุรินทร์นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิว เครื่องอัดเม็ดรุ่นหน้าแว่น 10 นิ้วนะครับผม 10 นิ้ว ตัวนี้เป็นฐานใช้กับ รถไถนั่งขับนะครับ ทีมช่าง ยิ้มนะครับยิ้มช่าง 50รุ่นนี้รถไถ50แรงนะครับผมมาลองเครื่องกันเลยนะครับผม
เดี๋ยว
เอา
ใช้อัดอะไร
อันนี้อัด ปุ๋ยคอกครับปุ๋ยคอก ปุ๋ยขี้งัวขี้ควายนี่แหละ
งัวกี่กล้วย
รูหน้าแว่น8 มิลนะครับผมลองดูรู 8 มิล
รู 8 มิลอันนี้เป็นรุ่นอะไรรุ่น
รุ่นไวไฟ
รุ่น Wi-Fi
รุ่นไวไฟสีลูกกลิ้งครับ
คอยดูว่าจะ Wi-Fi สมชื่อหรือเปล่า
ไปดูกันไปดูกัน
โอ้ Wi-Fi สมชื่อ Wi-Fi สมชื่อเลยนะคะ โอ้ โอ้ Wi-Fi จริงๆ แล้วดาว Wi-Fi สมชื่อจริงๆนะคะ คอยดูว่าจะใช้เวลากี่นาที ต่อไปจะเป็นการล้างรูใช้ลำหยาบล้างรูนะคะ แล้วนั่นดึงตัวนี้ออก ใช้ลำหยาบล้างรูนะคะ
โอเคก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
เสร็จกระบวนการหนักไหม พี่ เราใช้ลำหยาบล้างรูตัวที่อยู่ข้างในรูมันก็จะหลุดออกมา
ใช่ครับ
เนี่ย
เวลาเราล้างรูใช้ อันนี้เปรียบเทียบเนาะ
ลำหยาบ
นี่เป็นรำหยาบอันนี้เป็นตัวเก่าที่ค้างอยู่ในรูนะครับพอรำหยาบดันออกมาก็จะเป็นแบบนี้ ครับรูข้างในเวลาเราอัดรอบต่อไปมันก็ ทำงานง่ายขึ้นครับผมพูดเร็วไปแรงมันจะกลืนน้ำลาย
ไม่ตัน รูไม่ตัน
รูไม่ทัน พูดเร็วเกินไปน้ำลายมันจะทันกันครับ
สนใจติดต่อได้ที่ไหนคะช่าง
สนใจติดต่อได้ที่ 084 471 5028 093 554 2255 นะครับโรงห้างหุ้นส่วนจำกัดโรงกลึงทรัพย์สำราญสุรินทร์สวัสดีครับ
โอ้โห สุดยอด